หันหน้าพระทางทิศไหน ชีวิตจะดีดังใจ มาติดตามกันเลยนะครับ ทิศเหนือ สุขรวยและสำเร็จจากความขยันไม่ใช่โชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เจริญก้าวหน้ามีโชคลาภ ทิศตะวันออก ไร้อุปสรรค เจริญก้าวหน้าในทุกด้าน ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่พึ่งพาของครอบครัว ทิศใต้ ก้าวหน้าและมั่นคงจากน้ำพักน้ำแรงตนเอง ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เหนื่อยมีอุปสรรคไร้คนช่วย ถ้าอดทนและพยายามถึงจะสำเร็จ ทิศตะวันตก พบเจออุปสรรคแต่จะสำเร็จ หมั่นไหว้พระสวดมนต์และถวายน้ำเปล่า ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เหนื่อยกับการเริ่มต้น แต่ทุกอย่างก็สำเร็จดี ไม่อยากพลาดสิ่งดีๆจากสาระหลากสไตล์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ